สจพระราชแพรมงคล
อยู่สุขสบายดี
ส่วนจังหวัดมีสิทธิ์พร้อมด้วย
นานๆเจอ
นะครับจะเป็นผู้
เรามาคนเดียว
อาจารย์สุวรรณท่านนำมาเลยเดี๋ยวเราจะตั้งขบวนด้านล่างนะฮะ
แล้วมาคนเดียวเหรอวันนี้ แล้ว
ครับสำหรับพระไตรที่ประชาสัมพันธ์ไปแล้วใครยังไม่ได้เดินมารับ
ไปไหน ครับ
ได้เลยนะครับ
ทำบุญคนเดียวก็ถึงกันหมดแล้วครับ
มารับได้เลยนะครับมารับได้เลยนะครับ
นี่ระหว่างนี้กำลังเตรียมเครื่อง กฐินนะครับไปแห่รอบพระอุโบสถนะครับ
แล้วที่ใครเหลือก็ ว่ากันลงนะครับลงไปด้านล่างเลยนะชุดแรกก็เป็นของสจพระราชแพรมงคลจากนั้นก็เป็นชุดขาวของธรรมกายต่อจากนั้นก็ทุกท่านที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าไตรเราก็เดินตั้งเป็นขบวนเลยนะครับไปเตรียมความพร้อมด้านหลังศาลากลางโรงเรียนก่อนนะฮะ
นี่พระธรรมกายก็มาด้วยนะครับวันนี้ฮะกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัดพุทธศักราช 2568 นะครับ
นะครับเดี๋ยว
นี่ครับ
ปัญหาก็ไปจัดขบวนด้านล่างก่อน นะครับอันดับที่หนึ่งก็เป็นของท่านสจพระราช
โอ้สวยสวยสวย
พร้อมด้วย
นะครับศรัทธาศรัทธา ศรัทธาญาติโยม
และต่อมา เลยนะเอาไป ด้วย ครับจะได้สวยงามนะครับจะได้จัดเป็นแถวสวยงาม
จองคนละไตกันเลย คนละไตกันเลยสวยมาก ศรัทธาแรง แฟนนักร้องแล้วครับนักร้องเรานะฮะโอ้โหนักร้องสุดยอดฝีมือ
โอ้ยเฉยๆไม่เป็นไรถ้ามีใครอุ้มก็อุ้มไปไม่มีใครก็ไม่ต้องนะ นะครับอุ้มไปพอสวยๆนะครับ เอาปัญหาไปจัดขบวนด้านหน้านะครับปัญหาลงไปเลย ไปรอเลย เอาสัพพคนใคร เชื่อถือนะสัพพคนออกหน้าไป
ท่านใดที่ไปเดินแห่รอบโบสถ์ไม่ไหวนั่งรอในศาลาได้นะคะนั่งรอได้ถ้าท่านใด
เดี๋
เดี๋ยวเชิญ
ยวผมจะไปร่วม
ที่ด้านหน้าศาลา
แห่รอบพระอุโบสถก่อนนะครับ แห่องค์กฐินรอบพระอุโบสถวัดหลวงพ่อหมอ
ผ้าไตรที่อยู่นี่
หลวงพ่อหมอคือหลวงพ่อที่ท่านมาสร้างวัดที่นี่นะครับ ปัจจุบันท่านก็ได้มรณภาพไปตั้งแต่ปี 2538 แล้วมั้งครับ
ท่านใดที่ไปเดินรอบโบสถ์ไม่ไหวจะนั่งรอที่ด้านในศาลาก็ได้นะคะ
ขอเชิญ พี่น้องพุทธศาสนิกชนร่วม นำกฐินสามัคคีนะครับ ไปแห่รอบพระอุโบสถนะครับ ขณะนี้พุทธศาสนิกชนนะครับชาวพุทธเรานะครับนี่ฮะ ก็มาร่วมน้อมจิตน้อมใจกันนะครับ เพื่อที่จะทำกฐิน ให้ เป็นมหากุศลที่ยิ่งใหญ่นะครับนะฮะนี่ฮะมีการนางรำที่ผู้มีศรัทธาก็เตรียมมาฟ้อนมารำ มา ฉลองกฐินนะครับนะฮะรำฉลองกฐินเราโอ้ยนะฮะวัดพฤกษวันโชติการามวัดหลวงพ่อหมอ
เดี๋ยวเราตั้งขบวนที่ด้านหน้าวิหารกันก่อนนะคะแล้วเราจะ
นะครับ
แห่ ผ้ากฐินพระไตรนะคะไปยังรอบโบสถ์นะคะเดี๋ยวเข้านี่เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาออกซุ้มประตูแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะซ้ายตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าประตูโบสถ์เลยนะคะเดี๋ยวนางรำ สามสองเตรียมตัวนะคะถ้าพร้อมแล้ว ก็บอกเดี๋ยวเราจะ
คราวนี้ก็ เป็นการทอดกฐินปีพ.ศ. 2568 นะครับ ทุกท่านนะครับน้อมจิตน้อมใจร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะครับ ร่วมทอดกฐินด้วยกันนะครับ